เอ่อสวัสดีครับวันนี้มารีวิวอ่า arm saw อิตาลีครับ ตัวนี้ตัวนี้เราเก็บงานร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เก็บงานร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ทีนี้มัน ไฟบ้านครับ ตัวนี้ไฟบ้านสำหรับคนที่ ทำ ดี ไอ วาย ตัวนี้ใบ สิบสี่ นิ้ว ขนาดใบ สิบสี่ นิ้ว แต่ถ้าเราไม่ไม่ไม่ชอบใบใหญ่เราก็ใส่ได้เล็กลงมา สิบสอง นิ้วก็ตัดได้ แต่ถ้าพวกตัดศอกตัดไรใบเล็กลงมาอย่างเงี้ย หรือก็ตีลองตีอะไรประมาณนี้ก็ได้ แต่นี้ ใส่ใบ สิบสี่ นิ้วเอาไปตัด ความน้ำจะได้สูงขึ้น ตัวนี้มันได้หมดครับ องทรงองศาได้หมด แต่นี้จะลองตัดตรงให้ดู เป็นเป็นไฟบ้านครับ เครื่องก็ไม่ได้หนักแต่ว่าล้างยาวเหมือนเครื่องทั่วไป อ่าต่างแค่ว่า ต่างแค่ว่าคาโต๊ะไม่มีคาโต๊ะไม่มีต้องไปวางบนท็อปบนอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้ำหนักเครื่องก็ไม่ได้เยอะ ตัวนี้จะใช้ระบบไฟญี่ปุ่นครับ ไฟญี่ปุ่น อ่า สองร้อยยี่สามเฟสครับสองร้อยยี่สามเฟสโดยขับผ่านอินเวอร์เตอร์ ส่วนตัวนี้ก็ เราจะ มีอุปกรณ์ safety ให้ครบหมดเลย ตัวนี้อินเวอร์เตอร์สามแรง แล้วก็มีตัวกันไฟเกินไฟอะไร แล้วก็มีพัดลมระบายเพิ่ม เพื่อให้ ยืดอายุการใช้งาน แต่ปกติแล้ว จากที่เราเคยทำมาตัวนี้ครับ ไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องปัญหาเรื่องไอ้นี่ครับ เรื่องที่ว่ามันไม่ทนหรืออะไรประมาณนี้ ปกติอาการที่เราพบเจอบ่อย ส่วนมากลูกค้าจะชอบเสียบปลั๊กแต่การรีวิวเราก็เสียบปลั๊กครับ แต่ว่าเวลาขายให้ลูกค้าลูกค้าต้อง ต่อติดกับเบรกเกอร์ครับ การเสียบปลั๊กแบบนี้มันไม่ได้ปลั๊กรวมมั่งอะไรมั่งไม่ได้นะครับ ต้องต้องต่อให้แน่นต้องต่อให้แน่นเลยตรงเนี้ยรวมไม่ได้เวลาใช้งานคือมอเตอร์สามแรง มอเตอร์สามแรงเราใช้ปลั๊กแบบนี้มันร้อนเกิดความร้อนแล้วสายไฟต้อง ก็ร้อนไปด้วยครับสายไฟก็ร้อนไปด้วย ทีนี้ก็เลยมาบอกวิธีการดูแลรักษาปกตินะ คือจากใจจริงเลย อยู่ที่ประมาณนะประมาณสามห้าปีเลยสามปีถึงห้าปีเลย อายุการใช้งานนี้คือจะไม่ต่ำกว่านี้เลย คือสามถึงห้าปีนี่คือประมาณว่าไฟเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าไฟดีๆอยู่ได้เกินสิบปีครับ อายุการใช้งานของตัวอินเวอร์เตอร์ครับ คือตัวนี้เราเรา เรา reset ค่าอะไรมาเรียบร้อย แล้วอุปกรณ์ตัวนี้ป้องกันลูกค้าที่ว่ามีไฟเหลืองไฟเกินไฟตกไฟอะไรพวกนี้เราก็ติดติดตัวนี้ให้มาเพิ่มอีกที่หนึ่ง เพื่อว่า อุปกรณ์พวกนี้มันจะ มีปัญหาอะไรนี่ก็ตัวนี้อาจจะช่วยได้ safety ที่หนึ่ง ก็มาดูเครื่องครับ เครื่องเครื่องเป็นเก้าเก็บ อันนี้โครเมียมโครเมียมเดิมโครเมียมเดิมสวยงามเลย อ่าสเกลอะไรพวกนี้ยังโอเคเลยครับ ส่วนรางนี้ไม่ไม่เดิมครับ เราเสาะมาใหม่เสาะมาใหม่แล้วเป็น เป็นลูกปืนเหลี่ยมแล้วเป็นลูกปืนธรรมดา ถ้ามันพังเราก็ถอดเปลี่ยนเองได้ แต่วิธีการใช้งานจริง ๆครับ ถ้าใช้งานต่อเนื่องสองปีนะครับสองปีนี่คือถ้ามัน ถ้ามันยังไม่พังหรืออะไรก็ต้องเปลี่ยนเลยลูกปืนครับ อย่าปล่อยให้นานมากกว่านี้ ถ้าปล่อยให้นานมากกว่านี้ ใช้อย่างเดียวเนี่ยครับ ใช้อย่างเดียวเนี่ยครับ เดี๋ยวรางมันจะสึก เปลี่ยนลูกปืนแล้วก็ช่วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นอายุการใช้งานของลูกปืนนะครับ สองปีนี่คือถอดเปลี่ยนได้เลย คืออย่าปล่อยให้รางมันสึก ถ้ารางมันสึกเนี่ยจะแก้ไขยาก ก็แนะนำประมาณนี้ครับ อายุการใช้งานของลูกปืน เดี๋ยวจะรีวิว รีวิวตัดไม้ให้ดูแล้วกัน อันนี้ไม่ได้ตัดองศาครับ ตัดองศาได้หมด แต่ว่าไม่ได้รีวิวตัดองศาครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะลองตัดให้ดู อันนี้อันนี้ตัดไม้หน้าสามครับสามนิ้ว เป็นไม้ธรรมดา ตัวเครื่องประมาณนี้ ไฟบ้านครับตัวนี้